ต้องเกตต้องกดก่อนไหม
อ่ากดเลือกสินค้าก่อนไปพูดกดอะไรเดี๋ยวเลือกก่อนเดี๋ยวพิงเกิลพิงเกิลกดกดได้ลูกอ่า กดแล้วใช่ไหม
กดแล้ว
อ่าหยอด
เอ็ด
หยอดแบงค์
เจ็ด
เอามันไม่ไปแล้วเหรอ
โอ้โหนอน พ่อหนูกดดูเห็นหนูกดอะไรนะเห็นหนูเดียว
เอา ยี่สิบหกบาทเอา นี่นี่กดนี้ก่อนกดเงินสดกันลูกกดคำว่าเงินสดเออ
เออ เอออ่ะอะไรต่อ
เออ เอาใส่ตังค์
ใส่ตังค์นี่เหรอ
อืมอืมใส่ไปดิเนี่ย
ใส่ตรงนี้ใช่ไหม
อ่า ใส่เหรียญ
นั่นใส่เอง ตรงนี้หนึ่ง
อ่า
แล้ว สอง
ยี่สิบหกบาทใส่ไปแล้วครับ
เยอะเยอะเยอะ
กดนี้กดชำระเงิน
เนี่ย
อืม
อะไรวะนี่เอฟซีบอย
อ้าว
ตรงนี้ไหมตรงนี้เหรอ
เออเออ
อ่าสองซื้อแล้ว
จะลงมาไหมเนาะ
ไม่ลงเลย ลงอ่ะอยากรู้นะว่ามันลงมาไหม
กรุณาหยิบสินค้าของท่านที่ช่องรับมาแล้ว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 
เออ พี่ก็พี่ก็ไอ
พิกเกิลมาแล้วครับพิกเกิลมาแล้วครับไหลลงมาแล้วครับ
เอาลงไหม
หรือ
ลง เออพ่อขลับเออ
เอาลงมาลงมาเร็วเร็ว
เห็นรับตรงไหน
นี่นี่เดี๋ยวช่องมันจะเปิดเดี๋ยวช่องเปิดหรือเปล่าลูก
รับตรงไหนโอเค
มายัง
พอแล้ว เฮ้ยตรงนี้มันเย็นดีอ่ะเจอแล้วได้แล้ว
โอ้โห
ต้องเย็นหัว ต้องใช้เด็ก
โอ้โหเกือบไม่ได้ครับ โอเคได้ไหมครับตรงไหมครับ
ตรงแล้ว
บ๊ายบายนะครับ กลับบ้านกันนะครับ
ได้ดิซื้อใหม่
ไปเดี๋ยวรอพี่พี่ซื้อมั่งภู ไปขึ้นรถ
เจ็บเจ็บเจ็บมันเจ็บมันเจ็บมาก พ่อมันเจ็บมากนะ
อืมอืม
โอ๊ยโอ๊ย ซีวี ซี มือซีวีลำลำซีวีลำ ซีวีลำลำ ซีวีลำ นี่คุณ อยากว่าเลย
เดี๋ยวซ้าย
มันไปเรียน
ถึงรถแล้วครับ
ไปอีกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ถึงแล้วไป